สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการแก้ไขปัญหาตัว Multipoint Manager ไม่สามารถเปิดขึ้นมาได้นะฮะ หรือว่าเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ ก็มันขึ้น Error นะฮะ แต่ในตัวอย่างเครื่องนี้นะฮะก็คือยังทำงานปกตินะครับสำหรับใครที่เปิดไม่ได้นะครับ วิธีแก้ก็คือว่าให้เรามาที่ Start ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการทำเหมือนกับเราทำการถอนตัวฟีเจอร์ Multipoint ออกไปนะครับ แล้วก็ add เข้าไปใหม่ วิธีการนะครับก็คือมาที่ปุ่ม Start นะฮะแล้วก็เลือกที่ Server Manager นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เรามาที่ Manage นะครับ แล้วก็ Remove Role and Feature นะฮะหลังจากนั้นนะครับให้เรากด next นะครับ แล้วก็กด next นะสังเกตดูตรงนี้นะครับ มันจะมีติ๊กถูก Multipoint Service ออกอยู่นะครับ ก็ให้เราติ๊กออกนะฮะหลังจากนั้นให้เรากด next นะครับ แล้วก็กด next นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็ให้เราเหมือนทำการติ๊กนะครับว่า restart ด้วยนะครับ เวลาที่เครื่องทำการถอนฟีเจอร์ตัวนี้ออกเสร็จแล้วนะครับ เสร็จปุ๊บเราก็สามารถกด remove ได้เลยนะครับ หลังจากที่เรา remove แล้วนะครับ เครื่องมันก็จะทำการ restart ตัวเองหนึ่งครั้งนะครับ ก็ก็รอนะจนเสร็จนะครับ ในคลิปนี้ผมผมจะไม่ remove ให้ดูนะฮะ ผมก็อาจจะแค่แนะนำนะครับ ก็คือกด remove ตรงนี้ก็ก็เสร็จสิ้นการถอดแล้วนะครับ หลังจากถอดแล้วนะครับ แล้วก็ติดตั้งเสร็จนะฮะให้เราเปิด Server Manager ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อ add มาตัว Multipoint กลับเข้ามาใหม่นะฮะวิธีการก็คือมาที่ Manage นะครับ แล้วก็เลือกเมื่อกี้เราเลือก remove นะครับ ตอนนี้ให้เราเลือก add role นะฮะก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ก็คือกด next กด next ไปนะครับ กด next ไป แล้วก็ติ๊กถูกตัว Multipoint Service นะครับ แต่ในคลิปนี้คือเราไม่ได้เมื่อกี้เราไม่ได้ถอนออกไปนะฮะก็คือที่มันก็ยังอยู่นะฮะแต่ตอนที่ทำจริงนะครับ ก็อาจจะติ๊กถูกตรงนี้นะครับ แล้วก็กด next นะฮะนะครับ แล้วก็กด next เสร็จปุ๊บก็ก่อนเสร็จสิ้นก็คือว่าอย่าลืมติ๊ก restart นะครับ restart เหมือนกับตอน remove เลยนะฮะคือทำเหมือนกันเลยนะครับนะฮะกระบวนการสุดท้ายก็คือกด install นะครับ เครื่องก็จะติดตั้งตัว Multipoint Service นะแล้วก็ restart นะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ขอบคุณครับ